สวัสดีครับเหน่งยุทธภูมิครับ วันนี้ผมก็จะมา เช็คคะแนนของ Cj นะครับพอดีว่ามีพี่ท่านหนึ่งได้คอมเมนต์ว่าอย่างนี้ครับผมทราบไหมว่าเราเช็คคะแนน Cj ยังไงในแอปมือถือนะครับพอดีว่าลืม เช็คในใบเสร็จนะครับ มาดูวิธีเช็คง่ายๆกันครับ ผมจะลองเช็คให้ดูก่อนนะครับ เพื่อนๆก็ลองทำตามแบบนี้ดูอาจ จะลืมเช็ค ในใบเสร็จทุกครั้งออกจากร้านนะครับ ผมจะมาเช็คง่ายๆผ่านเว็บไซต์ของ Cj เลยครับ มาดูวิธีเช็คกันครับผม ไปชมกันครับ
ครับผมขั้นตอนแรกง่ายๆครับ แล้วก็เข้าไปใน Google ของเราได้เลยครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่าเช็ค คะแนนเลยครับ ของ Cj ก็ค้นหาได้เลย อ่า ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็นี่ครับตรวจสอบ แต้มในบัญชี ของ Cj ครับ ก็แตะไปได้เลย เห็นไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรของเราที่สมัครลงกับ Cj นะครับ คือต่อไปคือเลขบัตรประชาชนของเรานะครับ ที่ลงสมัครกับ Cj นะครับ เราใส่ของเราของไปได้เลย ครับ มันก็จะขึ้น แบบนี้ แค่นี้ครับ ก็ เช็คได้แล้ว หรือ อีกแบบหนึ่งก็คือ มันก็จะมี หน้าไลน์อยู่นะ กลับไปก่อน นี่ครับ ไลน์ เข้าไปไลน์ของเราครับ บวกเพื่อน ค้นหา วางได้เลยแล้วก็แอด ค้นหา นี่ครับ นี่คือ ไลน์ Cj เลยนะ นี่ครับตัวเห็นขวามือไหมครับ ตรวจสอบแต้มได้เลย นี่ อันนี้คือผมได้ลงทะเบียนเข้าเรียบร้อยนะครับ ผมก็มีอยู่คะแนนสองคะแนน อันเมื่อกี้ครับ ก็จะประมาณนี้ เช็คคะแนนของ Cj ครับ